วิสาหกิจชุมชน กลุ่มผู้ผลิตข้าวปลอดภัยบ้านหนองบัวโซม ที่ทำการกลุ่ม บ้านหนองบัวโซม หมู่ที่สาม ตำบลหนองสวรรค์ อำเภอเมืองหนองบัวลำพู จังหวัดหนองบัวลำพู ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีสมาชิกทั้งหมด สี่สิบ ราย มีพื้นที่ทำนาทั้งหมด หกร้อยห้า ไร่ วัตถุประสงค์ของการจัดตั้งกลุ่ม หนึ่ง เพื่อลดต้นทุนการผลิต สอง ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวเพื่อจำหน่าย สาม ผลิตข้าวปลอดภัยตามมาตรฐาน จี เอ พี สี่ สร้างรายได้เสริมให้กับครัวเรือนสมาชิก ห้า มีผลิตภัณฑ์แปรรูปของกลุ่ม
ครับผมผู้ใหญ่บ้านหมู่สามบ้านหนองบัวโซมตำบลหนองสวรรค์อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูเป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนหนองบัวโซมข้าวปลอดสารครับ สำหรับการดำเนินงานเป้าหมายครับแต่ก่อนนะครับที่ที่ทำตอนแรกนะครับที่จะทำเป็นกลุ่มนะครับเพราะว่าเรามีโรงสี ชุมชนนะครับเราพึ่งตัวเองได้ครับพอดีก็ได้ให้คำทางเกษตรอำเภอเมืองและหน่วยงานภาครัฐแหละครับของ อำเภอเมืองและตำบลนะครับที่ร่วมผลักดัน
โครงสร้างการบริหารจัดการกลุ่ม นายพุทธิพงษ์จันทร์สมัคร ประธานวิสาหกิจชุมชน นายจรัสปักษา รองประธาน นายอาทิตย์แก้ววินิต รองประธาน นางจิราธิวรรณ พร้าวหอม เลขานุการและการตลาด นางณัตยาดวงเกต ผู้ช่วยเลขานุการ นายสนิททองล้น เหรัญญิก นายบัวเรียนบัวรพา ผู้ช่วยเหรัญญิก นายทองสาพดาวัน ประชาสัมพันธ์ นางทองดีมุกอาสา ประชาสัมพันธ์ นายสุพจน์ ภูศรีดิน ที่ปรึกษา กิจกรรมและการดำเนินงานของกลุ่ม กิจกรรมที่หนึ่ง การผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวและการแปรรูปผลิตภัณฑ์เพื่อจำหน่าย กลุ่ม มีการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวกขหกราชินีข้าวเหนียวได้ปริมาณ สี่พันห้าร้อยแปดสิบหก กิโลกรัม ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กลุ่มได้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวกขหกราชินีข้าวเหนียวได้ปริมาณ หกพันห้าร้อย กิโลกรัม โดยมีการจัดจำหน่ายเป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวให้กับสมาชิก และเกษตรกรที่สนใจ ในราคาย่อมเยา เป็นการลดต้นทุนการผลิตให้กับเกษตรกร
ขึ้นมาเพราะว่าเราไม่มีการต่อรองจาก พ่อค้าส่วนกลางนะครับ เราถึงตั้งโรงสีตัวนี้ขึ้นมานะครับ ตั้งโรงสีตัวนี้ขึ้นมาเพื่อจำหน่ายเองครับ เป่าเมล็ดพันธุ์ข้าวสีข้าวขายได้หมดทุกอย่างครับสำหรับโรงสีตัวนี้ครับ ก็เป็นผลดีของชุมชนด้วย เวลาใครมีข้าว ผมก็จะประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านนำมาขายแล้วก็สีขายต่อ ชาวบ้านก็ได้ราคาเยอะด้วยนะครับสำหรับโรงสีตัวนี้ครับ
กิจกรรมที่สอง การผลิตข้าวแปลงรวม วัตถุประสงค์ เพื่อให้สมาชิกได้มีกิจกรรมทำนาร่วมกันในพื้นที่แปลงส่วนกลางของกลุ่ม และเพื่อเป็นกองทุนเมล็ดพันธุ์ข้าวและผลผลิตข้าวของกลุ่ม เป็นแปลงเรียนรู้เปรียบเทียบการลดต้นทุนในการทำนาแบบต่างๆ ผลการดำเนินการ ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กลุ่มได้มีปริมาณผลผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวกขหกราชินีข้าวเหนียวจำนวน หกพันห้าร้อย กิโลกรัม ซึ่งกลุ่มก็จะรอการจัดจำหน่ายให้กับสมาชิกและเกษตรกรที่สนใจในราคาย่อมเยา กิจกรรมที่สาม ลดต้นทุนและสร้างรายได้จากเครื่องจักรกลการเกษตร วัตถุประสงค์เพื่อลดต้นทุนการผลิตให้แก่สมาชิก และเพื่อเพิ่มคุณภาพผลผลิตให้ได้มาตรฐานโดยใช้เทคโนโลยี โดยกลุ่มได้รับการสนับสนุนเครื่องจักรกลทางการเกษตรจากบริษัทคูโบต้าจำกัด วงเงินงบประมาณ หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่น บาท และกลุ่มได้จัดซื้อเป็นรถแทรกเตอร์ ห้าสิบ แรงม้า หนึ่งคันพร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วง เครื่องหยอดเมล็ดพันธุ์ข้าวจำนวนหนึ่งเครื่อง เครื่องอัดฟางข้าวจำนวนหนึ่งเครื่อง และในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กลุ่มได้ให้บริการเครื่องจักรกลแก่สมาชิกและเกษตรกรที่สนใจ ทั้งการไถอัดฟางข้าว สร้างรายได้ให้กับกลุ่ม และกลุ่มได้เข้าร่วมจัดกิจกรรมต่างๆ อย่างเช่น การจัดกิจกรรมลงแขกดำนา โดยมีท่านนายอำเภอเมืองหนองบัวลำพูและหัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอ พร้อมผู้นำระดับตำบล และภาคเอกชนเข้าร่วมจัดกิจกรรมในครั้งนี้
ครับสวัสดีครับผมนายนิติปกรณ์แสงสุวรรณนะครับนายอำเภอเมืองหนองบัวลำพูนะครับพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วนนะครับก็ภาคเอกชน แล้วก็ที่สำคัญคือชาวบ้านบ้านหนองบัวโซมตำบลหนองสวรรค์นะครับ ก็โดยความที่เริ่มนะครับของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะครับ ในการที่จะลดต้นทุนในการผลิต แล้วก็เพื่อเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรม แล้วก็รวมถึงการที่จะร่วมแรงร่วมใจกันในการทำงานนะครับ ประสานกับภาคเอกชนด้วย วันนี้ก็ได้ทางบริษัทคูโบต้านะครับ โดย ผู้แทนต่างๆ เข้ามาร่วมกิจกรรมในการจัดนะครับ เรื่องของการที่จะ แข่งขันดำนาก็ดีนะครับ เรื่องการดำนาเอามือสามัคคี หรือว่าการที่จะลงแขก
กลุ่มได้เข้าร่วมอบรมโครงการส่งเสริมเกษตรอินทรีย์วิถีหนองบัวลำพู กิจกรรมส่งเสริมการผลิตราชินีข้าวเหนียวในวิสาหกิจชุมชนข้าวในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และได้เข้าร่วมกิจกรรมโรงเรียนเกษตรกรข้าว โดยจัดตั้งเป็นโรงเรียนเกษตรกรข้าวบ้านหนองบัวโซม อบรมหัวข้อหลักการผลิตข้าวปลอดภัยให้ได้คุณภาพตามมาตรฐาน และการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวเพื่อจำหน่าย ปัจจัยแห่งความสำเร็จ หนึ่ง ความเข้มแข็งและสามัคคีของสมาชิกในกลุ่มในการดำเนินกิจกรรม เพื่อพัฒนาให้กลุ่มบรรลุเป้าหมาย สอง การวางแผนและบริหารงานอย่างเป็นระบบ สาม การนำเทคโนโลยีใหม่มาปรับใช้ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น สี่ การมีวิสัยทัศน์ของผู้นำและคณะทำงาน ห้า หน่วยงานภาคีให้การสนับสนุนทั้งด้านวิชาการ เทคโนโลยี เพื่อให้สามารถพัฒนาเป็นกลุ่มต้นแบบได้ กลุ่มมีความมั่นคงและความยั่งยืน เนื่องจากมีกิจกรรมหลากหลายที่สร้างรายได้ให้กับกลุ่ม มีการลงหุ้นในวิสาหกิจชุมชน จึงทำให้กลุ่มมีทุนหมุนเวียน เพื่อที่จะพัฒนากิจกรรมต่างๆในอนาคตได้